อะไรกันเนี่ยทำไมพิซซ่าถึงเล็กขนาดนี้ ส่วนของจอห์นขนาดปกติ ใช่แล้วฉันโชคดีกว่าไง โอ้ว้าวโคอี้มีพิซซ่าใหญ่ขนาดนี้ด้วยเหรอ เช็ดแว่นซะก่อนเลยนะ พวกเธอเคยเห็นพิซซ่าแบบนี้มาก่อนไหมนี่สิของจริง แต่ว่าของเอมม่าจะได้กินก่อนนะ ใช่แล้วล่ะ มาลองกัน ฉันไม่อิ่มด้วยซ้ำแต่กินหมดแล้ว
Oh, man!
ท้องของฉันยังว่างเปล่าอยู่ด้วย ใช่ใช่พิซซ่ามันเล็กสุดๆจะไม่อิ่มนะสิ โอ้จริงด้วยฉันต้องเริ่มกินพิซซ่าแล้ว มาลองกัน ชีสยืดสุดๆเลย ดูสิ แล้วก็อร่อยมากด้วย เอมม่าอย่ามาขโมยของฉันเด็ดขาดเลยนะ ฉันนับทุกชิ้นแล้ว
No.
กลับมากินต่อกันเลยดีกว่า วางทั้งหมดทับกันเพื่อให้คนหิวแถวนี้มาขโมยไม่ได้ อืม ฉันจะกินหมดแล้ว ตอนนี้โคอี้เริ่มลองได้แล้ว ได้อยู่แล้วนะ งั้นมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกัน โอ้ อร่อยเกินบรรยาย อิ่มไปตลอดทั้งปีแน่นอน เสียใจนะเพื่อนๆ แต่นี่มันสำหรับฉันคนเดียว ฉันไม่แบ่งหรอก ชิ้นแรกจะหมดแล้ว ชิ้นต่อไป ท้องของฉันมีพื้นที่พอสำหรับทุกชิ้นเลย แม่จ๋า เธอจะกินช้าๆนะโคอี้ เอาไปยัดที่ไหนกันเนี่ย โอ้ไม่นะท้องของฉัน มันใหญ่มากเลย พวกเธอหัวเราะอะไรกัน เอมม่าช่วยฉันด้วย งานนี้เหมาะกับฉันมากเลย ไปกันเถอะโคอี้ วิ่งตามฉันมาเร็วเข้า เอาล่ะโคอี้นี่คือลู่วิ่ง ลู่วิ่งนี่คือโคอี้รู้จักกันไว้ใช่ไหม งั้นเป็นเพื่อนกันแล้ว เร็วเข้าเริ่มได้ เร็วเข้าอย่าขี้เกียจ ตั้งค่าความเร็วแบบกลาง แล้วก็วิ่ง เร็วเข้าเร็วกว่านี้ เห็นนี่ไหมพิซซ่าชิ้นนี้นะ เอามาให้ฉันกินได้ไหม มันน่ากินสุดๆเลย ฉันต้องไปหามัน เร็วเข้าเธอจะได้มันแล้ว ยกตัวสูงๆขึ้น เร็วเข้า จอนเธอพร้อมเห็นโคลอี้คนใหม่หรือยัง โอ้โห โคลอี้เธอดูดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนซะอีกนั่นเนี่ย ถ้าอย่างนั้นต้องเซลฟี่เก็บไว้ซะก่อน แล้วนี่มันคืออะไรกัน นี่มันใส่ขนมงั้นเหรอ โคลอี้ฉันไม่อยากทำให้เธออารมณ์เสียนะ แต่มันคือมัชเมลโล่ โอ้จอน นี่มันมัชเมลโล่ที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย นี่เข้าใกล้นะ แต่อย่าจ้องมัชเมลโล่ของฉันด้วยรีบกินของตัวเองดีกว่า ดูเหมือนว่าฉันมีไอเดียฉลาดๆแล้วล่ะ ฉันจะเอามัชเมลโล่นั้นๆมาปรุง ได้รสชาติเข้มข้นมากขึ้น เอามัชเมลโล่ไปทอดในกระทะ และตอนนี้มันจะออกมา เยี่ยมมาก อืม อร่อยจังเลยอะ ตอนนี้พวกเธอกินต่อได้แล้ว เยี่ยมมากเลย ฉันอยากปิ้งมัชเมลโล่ของฉันเหมือนกัน ก่อนอื่นเสียบไม้ และเอาไปเผา โดยที่เผาเลย ใช้ความร้อนนิดหน่อย แล้วมันจะออกมาน่ากินสุดๆ ดูสิสีทองสวยมาก ตอนนี้ก็มาลองกัน อืม อร่อยสุดๆ จอนตาเธอแล้ว ฉันกินหมดแล้ว ในที่สุด ฉันมีไอเดียแจ่มๆด้วย เดี๋ยวฉันจะปิ้งมาร์ชเมลโล่ให้ทั่วอันเลย เราต้องใช้ไฟมากกว่านี้มากกว่านี้เออโอ้ดูสิสีสวยมาก แล้วก็กลิ่นหอมมากด้วยจะพอแล้ว เอาล่ะได้เวลาลอง ฉันกำลังจะไปหาแก ของอร่อยของฉัน อืม อร่อยเกินบรรยาย จอนเธอมันป่าเถื่อน ใช่ ฉันก็เป็นแบบนี้แหละ ดีหรือไม่ดีอะไม่สำคัญหรอกมันอร่อยมาก นี่มาอะไรกันเนี่ย มันคือถังป๊อปคอร์นของฉันเอง โอ้เย่ขนาดที่ฉันต้องการในนี้มีป๊อปคอร์นเพียบเลย เจ๋งสุดๆ โอ้ และของเธอล่ะ จอนดูสิ เป็นป๊อปคอร์นที่เล็กที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลย แล้วไงล่ะ มันต้องอร่อยมากแน่นอน ฉันสามารถทำให้มันใหญ่ขึ้นได้นะ ใช่แล้วฉันมีลำแสงขยายส่วน ต้องลอง วางชิ้นทดลองตรงนี้ แล้วก็ใส่แว่นตาด้วย จากนั้นก็เปิดเครื่อง เอาล่ะเตรียมตัวให้พร้อม มันจะใหญ่ขึ้น เอาล่ะได้เวลา อะไรกันเนี่ย ได้ไง มันเล็กลงกว่าเดิมหรือเปล่า อืมเครื่องยังทำงานไม่สมบูรณ์แน่เลย ต้องมีตรงไหนผิดพลาดสักแห่ง งานประดิษฐ์อันนี้มันขยะชัดๆเลย ช่างเถอะกินแบบนี้ก็ได้ เอาล่ะเอมม่าเธอกินป๊อปคอร์นของเธอได้แล้ว เยี่ยมไปเลย งั้นมาลองกันกันได้ ว้าว มันอร่อยมาก เดี๋ยวฉันจะกินทุกอย่างอย่างรวดเร็ว เอมม่าเธอกินแล้วเหนือแสง เอาล่ะชิ้นสุดท้าย เอ้ย ของอร่อยมักหมดเร็วเสมอเลย ตอนนี้ตาเธอแล้ว ในที่สุดฉันได้กินของอร่อยของฉัน ฉันรักป๊อปคอร์นสุดๆเลย นี่ฉันเห็นก่อนนะฮ่าฉันเป็นนักกีฬาต้องเร็วอยู่แล้ว มันเยอะมาก ฉันอยากกินไปตลอดชีวิต ใช่ใช่แต่เธอช่วยโยนลงมามากกว่านี้ได้ไหม อะไรนะ ไม่ได้ยินอะไรเลยในหัวฉันมีแต่ป๊อปคอร์นนะ เพื่อนๆฉันอยู่ในนี้เองทุกอย่างปกติดี รับนะ อะไรอะพริงเกิลจิ๋วเหรอ จอนน่ะมันขี้แพ้นะ ฉันมีกระป๋องใหญ่หรือว่าไม่อะของฉันตั้งหากกระป๋องมันฝรั่งทอดยักษ์
No.
อะไรล่ะจอนเริ่มนะแล้ว เอาได้เลย แต่ว่ากระป๋องแบบนี้เปิดลำบากมาก ขนาดใส่แว่นตานั้นเนี่ย เอาละพร้อมแล้ว เออเจ้าให้ตายเถอะ มันหายไปหมดเลย พวกเธออย่ามาหัวเราะฉันนะ เยี่ยมมาก ไอเดียเจ๋งๆด้วยล่ะ เดี๋ยวฉันจะเอามันฝรั่งทอดออกมาจากกระป๋องก่อน เรียบร้อย ดูนี่นะ ฉันซื้อสเก็ตบอร์ดสำหรับนิ้วมันด้วย มันไม่เจ๋งเหรอแต่เฉพาะสเก็ตจิ๋วแบบนี้นะ เอาล่ะ พอฉันมีรองเท้าที่นิ้วมันก็ช่วยมันเอามันฝรั่งเข้าปากได้เลย เยี่ยมไปเลย เพื่อนๆฉันกินหมดแล้วล่ะ โคลอี้เธอไปต่อ ในที่สุด พวกเธอช้ามากเลย ฉันหิวสุดๆ ฉันจะเปิดกระป๋องเดี๋ยวนี้ มันอร่อยสุดๆเลยในนี้มีมันฝรั่งทอดน้ำมันล่ำด้วยแต่สะดวกมากกว่านี้ให้ฉันยกมันขึ้นมา แบบนี้เลย เอาไม่นะ มันใหญ่เกินไปโอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วย เพื่อนๆ ฉันทรงตัวไม่อยู่แล้ว ฉันจะล้ม ช่วยด้วย ดูเหมือนว่าจะมีมันฝรั่งเหลือ เอมม่ามากินกันเถอะ เร็วเข้า นี่ต้องเป็นสถิติของเบอร์เกอร์ที่เล็กที่สุดในโลกแน่เลย ส่วนฉันมีเบอร์เกอร์ขนาดธรรมดา มีใหญ่กว่านี้ไหมนะ แน่นอนว่ามี ดูเบอร์เกอร์อันใหญ่ๆนี่สิ อะไรกันเนี่ยเฮ้ยเขาที่ฉันได้เล็กที่สุดนะโชคร้ายเป็นบ้าเลย แต่ฉันมีวิธีเจ๋งๆแล้วในการกิน จากวัสดุทั้งหมดที่มีฉันสามารถสร้างหนังสติ๊กที่สุดเจ๋งได้ด้วย เรียบร้อย ตอนนี้พวกเราจะได้เห็นเบอร์เกอร์กระโดดเข้าปากของฉัน พร้อมไหม จะรับแล้วนะรับรับรับได้แล้ว อืม พวกเธอเห็นไหม เห็นหรือเปล่าโคลอี้ตาเธอแล้ว เยี่ยมเลย ได้เวลาปลุกความหิวโหยในตัวฉันออกมาแล้ว อืม มันทั้งฉ่ำและอร่อยสุดๆ ฉันชอบเบอร์เกอร์มากๆ พวกเธอหน้าจะสะอาดไหม เธอตลกจังเลยมีหนวดด้วย เยี่ยมมันก็ตาเอมม่าแล้ว ด้วยความยินดีเลย แต่ว่าตะลองมันยังไงดีอะมันใหญ่มาก จริงด้วย ฉันมีค้อนใหญ่ๆอยู่ แบบนี้ต้องทุบมันให้แบน เรียบร้อย ขนาดพอดีเลยงั้นก็มาลองกันได้ ต้องรีบแล้ว ดูพวกเธอมาอร่อยมากเลย นี่มันเกินบรรยาย ฉันอิ่มแล้วล่ะ อะไรกัน ทำไมฉันถึงได้โดนัทชิ้นเล็กขนาดนี้ แล้วคนอื่นล่ะ ในที่สุดฉันก็โชคดี โดนัทชิ้นใหญ่ เดี๋ยวก่อนนะมันธรรมดา ของฉันสิโดนัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย ฉันมีความสุขสุดๆ แต่โคอี้จะได้ลองก่อนนะ ฉันเหรอ ได้เลย ฉันก็ต้องกินได้เร็วขนาดไหน หมดแล้วล่ะ จอนเธอกินโดนัทของเธอได้แล้ว จริงปะแจ่มเลย มันต้องอร่อยสุดๆแน่ ฉันชอบโดนัทที่สุด ฉันสงสัยว่าเอมม่าจริงของตัวเองยังไงนะ เร็วเข้า ได้เลยตอนนี้แหละ การไปยิมไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะ เราแค่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนจะยกโดนัทขึ้นมา เลยแป้งเล็กน้อยบนมือ ให้ถูกต้อง จากนั้นก็ยกได้เลย จะยกแล้วนะ เย้ ฉันทำได้ เฮ้อะไรนะ ออกไปนะ เอมม่ายังมีชีวิตอยู่ไหม ฉันยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าอยู่ในสวรรค์หรือเปล่านะ สับสนหมดแล้วที่นี่อร่อยมากเลย อร่อยจัง มาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้โหช็อกโกแลตแสนอร่อย แต่ว่าละลายแล้ว แล้วจะทำยังไงกับมันดีอะเธอหัวเราะเร็วเกินไปนะฟีบี้ แต่ฉันนึกอะไรเจ๋งๆได้แล้ว เมื่อไม่นานนี้ฉันเห็น life hack ที่ ติ๊กต็อก ด้วยการวาดรูปด้วยช็อกโกแลต งั้นมาลองกันเลย อืม ช็อกโกแลตอร่อยจังเลย ตอนนี้ต้องวาดเป็นรูปหัวใจ อ๋อใช่ น่ากินมาก
Cool.
ให้สิบเต็มสิบไปเลย ตอนนี้เธอเปิดฝาได้แล้วล่ะ ได้เลย ฉันได้ช็อกโกแลตแท่งแบบแช่แข็ง แต่แบบนี้ก็ดีกว่านะ เดี๋ยวเอาน้ำแข็งออกให้หมดก่อนแล้วก็มาลองกัน กลิ่นหอมมาก อ้ายเจ็บจังเลย แล้วเข้าสิหักสิช็อกโกแลตโง่ เจนช็อกโกแลตทั้งนี้ไม่อยากของฉันกินนะมันไม่หักเลยสักนิด เอาล่ะจะลองเลียแล้วกัน อืมอร่อยจังเธอนี่แปลกจริงๆฟีบี้มันดูดีกว่าวันที่จะวาดรูปช็อกโกแลตด้วยอะไรอีก ดูสิมันคือแมวเหมียวแสนน่ารัก ไม่ใช่แค่สวยงามเท่านั้นแต่ยังอร่อยกันบรรยาย อร่อยจังส่วนเธอก็เลยช็อกโกแลตต่อไปนะ เปิดหลังจากสามสองหนึ่ง โอ้โหมันคือบะหมี่จีน ฉันได้แบบแช่แข็งอะ ทำไมโชคร้ายแบบนี้มันดูไม่น่ากินสักนิด ส่วนฉันได้บะหมี่ร้อนๆแสนอร่อยงั้นก็มาลองกัน ฉันชอบบะหมี่จีนมันอร่อยมาก โอ้แต่ฉันลืมไปเลยว่ามันเผ็ดด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเผ็ดจังเลยฟีบี้ช่วยฉันด้วยทำอะไรสักอย่างสิ จริงด้วยฉันสามารถละลายบะหมี่ด้วยลมหายใจสุดร้อนแรงของเธอเจ๋งจังนี่แหละที่ฉันต้องการ อืมอร่อยจังเลยขอบคุณนะเจนที่ช่วยบะหมี่ให้นะ โอ้โทษทีก็มันอร่อยมาก แล้วใครจะเปิดก่อนดีดูนั่นสิ ฉันเป็นคนแรกโอ้โหฉันได้พิซซ่าเจ๋งไปเลย แถมมันยังร้อนๆอยู่ด้วยมันดูน่ากินแล้วก็มีกลิ่นหอมอร่อย ต้องลองเดี๋ยวนี้ โอ้โหแถมยังมีชีสยืดๆด้วย เจนเธอน่าจะลองเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ของฉันเปิดฝาเธอเร็วเข้า ก็ได้มาดูกันดีกว่าว่าฉันได้อะไรอ่ะโอ้โหฉันก็ได้พิซซ่าเหมือนกัน แต่ของฉันมันถูกแช่แข็งแย่ที่สุด ไม่มีชีสยืดด้วยแถมฉันไม่สามารถกัดมันได้อีก ทำไงดีเนี่ย ฟีบี้ฉันอยากกินพิซซ่าอร่อยๆแต่ว่าฉันมีน้ำแข็งอะ ฉันแล้วๆต้องทำยังไงเอาพิซซ่าเข้าปากสิเดี๋ยวฉันช่วยเอง แล้วฉันจะปิดปากให้เธอ โอ้เย่มันได้ผลแล้วเธอคิดว่าไง ฟีบี้ขอบคุณนั้นได้ช่วยมาอร่อยมากๆเลย เออเจนฟันหายไปอะ อะไรนะไม่จริงเอาไม่นะฟันของฉันมันสวยขาวเรื่องกันสวยงามและร้ายที่สุดฉันจะไม่กินพิซซ่าห่วยอีกแล้ว เจนเธอกินพิซซ่าของฉันได้นะ มันทั้งร้อนและก็อร่อยมากด้วย อะไรอยู่ใต้ฝาของฉันกัน อะไรอะอยากเล่นในน้องสู้งั้นเหรอก็ได้มันเลย รู้ไหมแข่งกับฉันไม่มีประโยชน์หรอกเพราะฉันต้องชนะแน่นอนเห็นไหมล่ะ เอาล่ะมาดูกันว่าคืออะไร เออฉันไม่เข้าใจเลยอะมันคืออะไรเนี่ย มันดูแปลกๆ ไม่เข้าใจอะแล้วเธอได้อะไร
Okay.
โอ้โหมันคือจุ๊บจุ๊บ หมายความว่าฉันได้อมยิ้มที่อะไรแล้ว ฉันโชคดีจริงๆจุ๊บจุ๊บน่ากินจัง อืมอร่อยมากโอ้ลิ้นของฉันติดนะเจ็บจังเลยโอ้ยโอ้ยไม่นะฉันไม่อยากเจ็บนั้นอีกแล้ว ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ฉันจะแกล้งเจน ในตอนที่เธอไม่ได้มองฉันใช้ลิ้นปลอมและแกล้งมันติดอยู่ อยากรู้จังว่าเธอทำยังไง เอาล่ะฉันพร้อมแล้ว เจน เจนช่วยฉันด้วยเล่นของฉันติดอยู่กับอมยิ้มนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองเพื่อนฉันจะดึง เฮ้อสำเร็จ เฮ้ยอย่าทำแบบนั้นอีกนะลิ้นปลอมกันเหรอมันตลกเลย เอาล่ะมาลองอมยิ้มของฉันกันดีกว่า ดูไหมว่าฉันทำอะไรหากเราจุ่มคาราเมลเล็กน้อยที่ปลายหลอดแล้วก็เป่า มันจะเป็นลูกบอลคาราเมลสุดเจ๋ง โอ้เจ๋งไปเลยเธอต้องการอะไรฉันไม่แบ่งหรอกนะทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว มาเป่ายิงฉุบกันเถอะใครชนะได้เปิดก่อน ง่ายมากฉันชนะ นี่มือนะ โอ้โหว้าวฉันได้นักเก็ตแล้วมันก็ร้อนด้วย ใช่เห็นไหมล่ะนักเก็ตร้อนๆถึงจะอร่อยโอ้ยร้อนต้องเป่าสักหน่อย ตอนนี้แหละมาลองกัน อร่อยจัง เจนอย่าแตะต้องนักเก็ตของฉันเด็ดขาดนะ ดูของเธอสิ ก็ได้ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องได้นักเก็ตแช่แข็งอะแต่ฉันต้องทำยังไงกับมันดี โอ้ยมันทั้งเย็นแล้วก็ทั้งแข็งด้วย โอ้ยแค่กัดก็เจ็บแล้ว มันกินไม่ได้เลย ต้องทำให้มันอุ่นด้วยอะไรสักอย่าง ฟีบี้ขอยืมที่หนีบผมแป๊บหนึ่งนะ จากนั้นก็รอให้นักเก็ตอุ่น หวังว่าจะพาเร็วๆนะ ฉันไม่ได้นอนนะ ฟีบี้ฝันถึงยูนิคอร์นเหมือนกันหรือเปล่า โอ้โหนักเก็ตของฉันได้ที่แล้วเจ๋งไปเลย มาลองกัน ดูสิมันน่ากินแค่ไหน อร่อยมาก ฉันขอเริ่มก่อนนะ เอาเย่ขอบคุณ ฉันได้วาฟเฟิลแต่ว่ามันถูกแช่แข็งอะแถมมีควันออกมาด้วย เอาเนยออกไปก่อน ตอนนี้ก็มาลองกัน บางทีมันอาจจะอร่อยก็ได้นะเธอเปิดฝาได้แล้ว เลิกหัวเราะสักที เอาว้าวฉันได้วาฟเฟิลร้อนๆแสนอร่อย เจ๋งจังเลย ตอนนี้มาลองกัน อ่ะอ่ะมันร้อนมากอะฉันลืมไปว่าอาหารร้อนๆไม่ได้อร่อยเสมอไป เฮ้ยขอบคุณนะเจน เธอช่วยฉันไว้ ตอนนี้ได้เวลาลองกันแล้ว แต่ฉันจะใช้ส้อมกับมีด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เป่านิดหน่อย แล้วก็ลอง อืม โอ๊ยโอ๊ยเจนเธอทำอะไรอะ ระวังหน่อยสิ ฉันจะพยายามทำวัฟเฟิลให้แตกไง โอ้มันแข็งมาก ฉันไม่อยากให้ฟันหักอะ ไม่นะฉันไม่ชอบเลยมันทั้งแข็งและก็เย็น ฉันว่านั่งดูคนกินวัฟเฟิลแสนอร่อยดีกว่า โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว เจน ฉันจะแบ่งของอร่อยให้เธอด้วยนะ มากินวัฟเฟิลแสนอร่อยด้วยกันสิ เร็วเข้า มันรออยู่นะ โอ้เย้มา สวัสดีตอนบ่ายของมาส่งแล้ว อ๋อขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็มาดูกันว่าอะไรอยู่ในกล่องของฉันบ้าง
Hmm.
โอ้ไม้ถูพื้นสีชมพู สุดยอด เป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสมมากในการกำจัดใยแมงมุมออกจากบ้าน แมงมุมตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ เออ แบบนี้มีแค่ในหนังสยองขวัญเท่านั้นแหละ เออ อะไรกันเนี่ย เอาไม่นะเออ เออเขายังชั่วไอ้สัตว์ประหลาดเอ้ย ตอนนี้ฉันจะขังแมงมุมไว้ในคุกที่ดูดฝนให้หมด แล้วในกล่องของฉันมีอะไรบ้างอ๋อถุงมือยาง เจ๋งเลย ตอนนี้กำจัดขยะออกให้หมดจากบ้านในฝันของฉัน ยายแมงมุมออกไป เยี่ยม ฮะเจ๋งมาก โอ้ว้าว อ๋อใช่ ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันว้าว พรมสีชมพูนี่เหมาะกับฉันมากเลย แต่ตอนนี้ต้องใช้มันสำหรับทำผนังบ้านของฉัน เอาละเทียบกระดาษ งั้นก็มาเริ่มปูพรมสีชมพูให้ทั่วบ้านกันเลย ฉันชอบสีนี้มากๆอ๋อสวยงาม แล้วก็หัวใจสุดน่ารักอยู่บนหลังคาด้วย อืม ฉันว่านี่มันเหมาะกับฉันมากเลย ต้องตัดผมสักหน่อย แต่ไม่ใช่ผมของฉัน แต่เป็นที่บ้านต่างหาก มันต้องได้รับการดูแลเหมือนกัน อืม สมบูรณ์แบบ เออ เธอกำลังทำอะไรนะ โอ้ ดูนี่สิ พริงเกิลสีฟ้า เพื่องานนี้เลย ในที่สุดมันก็มีประโยชน์ที่ฉันกินพริงเกิลมาตลอดชีวิตและสะสมกระป๋องมาด้วย ฉันเตรียมมันไว้สำหรับงานนี้ แล้วก็เยลลี่หมีสีฟ้าของโปรดด้วย แล้วก็โอริโอที่หลังคา ใช่ดูดีมาก แล้วก็ธงด้วย แล้วก็เออ มีอาทำอะไรเนี่ย อ๋อ ฉันก็กำลังเป่าลูกโป่งไงล่ะ ลูกโป่งสีเหลืองเหมาะกับการทำบ้านของฉันมากเลย ก่อนอื่นเราต้องเป่าลูกโป่งให้หมดก่อน แล้วก็ อันสุดท้ายแล้ว โอ๊ยเหนื่อยจังเลย โอ๊ยเป็นลม เออมีอาเป็นไรไหม ฉันไม่เป็นไร เจ๋ง เฮ้อ ตอนนี้ได้เวลาตกแต่งบ้านของฉันแล้ว มาเริ่มจากด้านล่าง ขึ้นไปด้านบน ลูกโป่งสีเหลืองทำให้ฉันนึกถึงไส้กรอกยาวๆเลย แล้วก็พระอาทิตย์ด้วย โอ้ว้าว กล้วยอร่อยจังเลย แต่ฉันอยากกินมากกว่านี้ ขุดหลุมเอาไปเลย แล้วก็เอากล้วยฝังลงไป เยี่ยมมาก ตอนนี้เราต้องรดน้ำ ว้าว ต้นไม้ที่ฉันปลูกมันเจ๋งจริงๆ ดูนี่สิกล้วยที่ฉันปลูกเองเลย น่ารักมาก อ๋อตอนนี้ฉันต้องการเตียงอาบแดดสำหรับการพักผ่อนด้วย สมบูรณ์แบบ ตอนนี้ก็พักได้แล้ว โอ้ว้าวกล้วย เพื่อนบ้านคงไม่ว่าฉันจะกินสักอัน เอออะไรนะหลบไปเลยนะ อย่าทำแบบนี้ เออก็ได้ งั้นตอนนี้ฉันต้องทำอะไรสักอย่างกับสวนหน้าบ้านของตัวเองแล้ว โอ้จริงด้วยฉันมีรถแข่ง แต่มันจะวิ่งที่ไหนล่ะ เราต้องประกอบสนามแข่งอันใหญ่ ใช่แล้ว งั้นก็วิ่งเลย เจ๋งจังเลย วิ่งเร็วมาก อืมโอ้ยน่าเบื่อจังเลยของเล่นเด็กๆ เอาล่ะ ฉันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่า ในนี้มีชุดเครื่องมือและชิ้นส่วนของชิงช้าของฉัน ใช่แล้ว และตอนนี้ก็ต้องเอามันประกอบกัน แบบนี้เลย ฉันประกอบชิงช้าสีชมพูได้แล้วยูนิคอร์นนั่งอยู่ตรงนี้นะ เยี่ยมมาก และตอนนี้ก็ขาดกล่องจดหมายอ๋อน่ารักจังเลย โอ้ว้าว อืม ฉันก็อยากได้กล่องจดหมายเหมือนกันนะฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันต้องตกแต่งมันด้วยดอกไม้ สีแดง แล้วก็พิมพ์ลายลงไปเลย น่ารักมาก เออ ใช่แล้วเจ๋งมาก ฉันก็มีไอเดียแจ่มๆเหมือนกัน มันเจอกับฮิปโปน้อยของฉัน มันชื่อบ๊อบ มันปกป้องจดหมายของฉัน สวัสดีทุกคน ฉันคือแซมบุรุษไปรษณีย์ฉันเอาจดหมายของพวกเธอมาส่งด้วย เธอมีกล่องจดหมายที่สดใสจริงๆ เอาไปเลย แล้วก็สวัสดีเดน ฉันเอาจดหมายมาให้นายด้วยนะ หวังว่านายจะมีความสุข เอ้ยเจ็บจังเลย ให้ตายเถอะ เปลี่ยนกล่องจดหมายเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันไม่เอามาส่งแล้ว โอ้ว้าวแล้วนี่ใครเนี่ย เธอสวยจังเลย นางฟ้าหรือเปล่านะ เออ เออ โทษที ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ เออ นี่คือจดหมายของเธอคนสวย อ๋อขอบคุณ ฉันต้องไปแล้วเจอกัน ฉันไม่รู้ทำไม แต่ฉันเบื่อรถนี้แล้ว เออ โอ้จริงด้วย ฉันยังไม่ทำอะไรกันในบ้านเลย เดี๋ยวเรามาสร้างห้องในฝันกัน โอ้ ในนี้ว่างเปล่ามาก ฉันต้องการอะไรเจ๋งๆในนี้ งั้นเริ่มจากกำแพง สีฟ้าบนผนังมันต้องดูสมบูรณ์แบบ ตอนนี้ก็เพิ่มสีให้ทั่ว เจ๋งจัง และอะไรต่อนะ จริงด้วย พรมไง ตัวต่อแบบนุ่มๆ มันเหมาะสำหรับห้องผู้ชายมาก สุดยอด และตอนนี้ยังขาดของเล่นที่กำแพง และมันก็อยู่นี่แล้ว มีทั้งค้อนและก็ปืน blaster โอ้ มีคนเฝ้าของเล่นด้วยนะ มนุษย์สีฟ้าฮอกกี้วอกกี้ด้วยลืมได้เลย เจ๋งมาก ดูนี่นะรูปที่ผนัง แล้วก็คริสตัลก็ไม่เสียหาย โอ้ย ระวังด้วย ฉันต้องไว้ที่มุมนี้ โอ้ แล้วก็มาเพิ่มบ้านหนูน้อยแฮมสเตอร์ เจ๋งมาก งั้นมาพบพีชเจ้าหนูน้อยแฮมสเตอร์ของฉัน มันจะอยู่กับฉันเลย มีที่นั่งนุ่มๆให้ด้วยทุกอย่างพร้อมแล้ว เจ๋ง ตอนนี้เราสามารถพักผ่อนและเล่นสนุกได้ เจ้าเพื่อนตัวน้อยนำโชคมาให้ฉันในเรื่องเกม ฉันมีทุกอย่างแล้ว มีความสุขจัง มันสุดยอดสุดๆเลย ฉันก็อยากจัดห้องของฉันเหมือนเดนด้วย แต่ก่อนอื่นต้องทำเล็บให้เสร็จก่อนนะ อ๋อเล็บสีชมพูแบบนี้มันเลิศยิ่งกว่าใคร เฮ้ยทำไมกำแพงถึงขาวขนาดนี้ แบบนี้ไม่ได้ อ๋อน่ารักมากต้องทาสีชมพูด่วนแล้ว เป็นหัวใจหมดเลย
Oh.
อ๋อน่ารักใช่ไหมะ เธอก็ด้วย
Nice.
โอ้สมบูรณ์แบบ อ๋อ
No.
แต่พื้นยังว่างเปล่าอะ มาเพิ่มพรมสีชมพูกันเถอะ น่ารักมากก้อนเมฆน่ารักน่ารัก แล้วก็ไฟสวยๆก็ไม่เสียหาย โอ้น่ารัก ฉันมียีราฟสีชมพูด้วยแขนยาวสุดๆฮะ แปะไว้ตรงนี้เลย และตอนนี้ก็รูปแปะฝาผนังน่ารักมาก เยี่ยมเลยตอนนี้ต้องมีโต๊ะที่มุมนี้ด้วย
Okay.
ฉันไม่มีที่วางของพอดี และมุมนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่มีกระจกด้วย จะได้แต่งหน้าให้สวยทุกวัน โอ้ต้องแต่งหน้านิดหน่อยนั้นเนี่ย มันเลิศมาก ผมของฉันก็นุ่มที่สุด และน้ำหอมหอมๆคือกุญแจสู่ความสำเร็จดูสิ เยี่ยมมากห้องของฉันมันสวยที่สุดเลยแมวน่ารัก ฉันเกือบลืมไปเลยแมวของฉันชื่อมา ธา
All right, all right, all right.
อืมผนังสีขาวทำให้ฉันเศร้าอะเราต้องแก้ไขปัญหานี้ด่วนเลย ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วล่ะ เริ่มด้วยการทาสีผนังเป็นสีเหลืองเพื่อให้สว่างและสดใสมากขึ้น เทสีแล้วก็ทาด้วยลูกกลิ้ง ฉันชอบทาสีผนังมากๆตอนนี้ฉันจะวาดดวงอาทิตย์สดใส ดูสิ มันน่ารักมาก แล้วก็เรืองแสงด้วย สวยงาม เยี่ยม และตอนนี้เราต้องทาทุกอย่างให้เสร็จฮะ สีเหลืองสมบูรณ์แบบ
Nice.
แต่ ฉันไม่ชอบนั่งบนพื้นเลยเราต้องเพิ่มอะไรนุ่มๆก็อย่างเช่นทราย ฉันชอบหาทรายมาก เยี่ยม และตอนนี้ก็เพิ่มอีกนิดหน่อย สมบูรณ์แบบ และตอนนี้ก็กำแพงจะมีรูปน่ารักน่ารัก ฉันมีทั้งดอกไม้และก็เจ้าเป็ดน้อยฮะ น่ารักจังเลยเจ้าเป็ด โอ้ฉันวางของของฉัน ฉันจะผูกตุ๊กตาสีเหลืองไว้ทั้งหมดเลย โอ้น่ารัก ใช่แล้วเข้าตรงนี้ แล้วก็โต๊ะที่มุมนี้ฉันต้องการที่นั่งด้วย
Duh.
โอ้ห่วงยางสีเหลืองเหมาะมากเลย
Oh.
ที่นี่เจ๋งมากตอนนี้ฉันอยากเล่นอะคูเลเล่ด้วย แต่ว่าไว้ที่หลัง แล้วก็ดอกไม้บนเพดานสมบูรณ์แบบและรูปถ่ายสัตว์เลี้ยงน่ารักของฉันด้วย มันน่ารักมากฉันรักมัน มานี่เลยริชชี่ อ๋อเพื่อนรักของฉัน ร้องเพลงกับฉันสิร้องด้วยกัน บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์บ้านหลังนี้เธอชอบมากที่สุด